ไข่แบนมาแล้วเจ้า
เห็นตัวกุ้งไหมคะ ตัวใหญ่มาก ดูสิคะ ขอบอกเหลืองๆเลยนะคะ เนี่ย หัวหัวกุ้งค่ะ อย่างอร่อยเลย อืม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแนนซี่อยู่ที่ร้านสยาม เจ็ดสิบเจ็ด พระรามห้านะคะ อยู่บางนานะคะ แต่มาทานกุ้งที่แบบว่าไกลมากนะคะ ดูสิคะ สองตัวนี้โลนึงนะคะ ใหญ่จริงๆเลยค่ะ ไม่รู้จะทานหมดหรือเปล่านะคะ บังเอิญทานคนเดียวด้วยค่ะ อีกท่านไม่ทานนะคะ กลัวคอเลสเตอรอลเยอะ ขอบอกนะคะ น่าทานมาก เดี๋ยวไงแนนซี่ทานทานเผื่อนะคะ